สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้วงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมเนาะ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขกำลังวัน เลขเด่นสามตัวของหนุ่มขอนแก่นทุกท่าน งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้ สามศูนย์สี่ ก็จะมีเลขศูนย์นะครับที่เข้าขึ้นไปบนทุกท่าน อยู่ตำแหน่งหลักสิบเนาะหวยออก หกศูนย์ห้า ครับใบนี้ สถิติสามงวดหลังสุดได้เรียงดูได้ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เลขกำลังวันอาทิตย์ของอาจารย์ได้หนึ่งสองแปดนะครับ หนึ่งสองแปด แนวทางของหนุ่มขอนแก่น วันที่ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ สิบหกทับเจ็ดทับหกหก นะครับ อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลเด่นบนคงที่ปีหกหก เลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์งวดก่อนมีเลขศูนย์เข้าตำแหน่งหลักสิบนะครับ งวดใหม่ก็ไปเก็งกันดูทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แนวทางเด่นบนคงที่ปีหกหก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวของแอดจีรนันท์รูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขหกเข้าตำแหน่งหลักร้อยทุกท่าน หวยออกหกศูนย์ห้า งวดใหม่สูตรนี้ได้เก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนได้เลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมามีเลขหกเข้าหลักร้อย งวดใหม่ได้เก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านสูตรนี้เก้าศูนย์หนึ่ง อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ครับ สูตรนี้ได้เลขเด่นสองตัวมาได้ทั้งบนและล่าง งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรนี้หลุดนะครับ สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดกับแปด หวยออกไม่มีเจ็ดกับแปดเนาะ งวดใหม่สูตรนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งทุกท่านศูนย์กับหนึ่ง แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาสูตรนี้ได้เลขเด่นสองตัว เก่งได้หมดทั้งบนทั้งล่างครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมา เข้าทั้งสองตัวเลยทุกท่านมีห้ากับหกครับ สูตรของอาจารย์ได้ห้ากับหก งวดใหม่ได้หกกับเจ็ดทุกท่านสูตรนี้หกกับเจ็ด จัดไปครับ ต่อมาครับใบนี้เด่นบนปีหกหกร้อยสิบหน่วยเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์งวดที่ผ่านมา มีเลขศูนย์เข้าตำแหน่งหลักสิบทุกท่าน แล้วก็จะมีเลขหนึ่งลงไปล่างเนาะหวยออกหกศูนย์ห้าหนึ่งหก งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้สี่ห้าหกเจ็ดนะครับสี่ห้าหกเจ็ด แนวทางของแอดจีรนันท์เด่นบนร้อยสิบหน่วย ถัดมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดที่อาจารย์จัดทำขึ้นมาให้นะครับ งวดที่ผ่านมามัดรวมกันแล้ว คู่โต๊ดเข้าทั้งสองชุดเลยทุกท่าน มี ศูนย์ห้ากับศูนย์หกนะครับหวยออกหกศูนย์ห้า งวดที่ผ่านมาก็จะประมาณนี้ครับงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาสูตรของอาจารย์ทั้งสองก็จะอยู่ด้านบน ได้สี่ห้าหกเจ็ดกับแปดเก้าศูนย์หนึ่งจับมัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็นทุกท่าน แนวทางคู่โต๊ดบนนะครับจัดทำโดยแอดจีรนันท์ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัว ของอาจารย์เกษมงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มาสองตัวเลยคุณผู้ชมมีศูนย์กับหกนะครับศูนย์กับหก งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ห้าเก้าหนึ่งทุกท่านห้าเก้าหนึ่งใครตามสูตรนี้มารับไปครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ วันที่ก็จะอยู่ด้านบนสุดทุกท่าน สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาครับจะเป็นแนวทางมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์งวดใหม่เลขเด่นของอาจารย์ได้ หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้ห้ากับหกทุกท่านเข้าทั้งบนทั้งล่างกันเลยทีเดียวเชียว มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดหวาน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขหกเข้าตำแหน่งหลักร้อย สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ งวดใหม่ของอาจารย์ได้หนึ่งศูนย์เก้าทุกท่าน แนวทางเด่นบนล่างนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน วันที่ สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด่นบนล่างของอาจารย์ได้หนึ่งศูนย์เก้า ต่อมาครับแนวทางของแอชนะพล เด่นบนเลขเด่นสามตัวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาสองตัวนะครับมีหกกับศูนย์ งวดใหม่อยู่ด้านบนครับสูตรของอาจารย์ได้แปดเก้าสองทุกท่านแปดเก้าสอง แนวทางของแอชนะพลครับรูปแบบนี้ วันที่อยู่ตรงนี้ทุกท่านสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แปดเก้าสอง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดมาลี งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาสองตัวทุกท่านมีห้ากับหก สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ห้าเจ็ดเก้าทุกท่าน เด่นบนห้าเจ็ดเก้า แนวทางของแอดมาลีครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนรสนของ แอดเกษตรนาย่าครับหนุ่มราชเทวี เลขเด่นสามตัวของอาจารย์งวดที่ผ่านมาเข้าสองตัวนะครับมาสองตัวทุกท่าน มีห้ากับหก เข้าหลักร้อยกับเข้าหลักหน่วยเนาะหวยออกหกศูนย์ห้า งวดใหม่คือใบนี้สูตรของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านเก้าศูนย์หนึ่ง แนวทางเด่นบนระยะยาว ของอาจารย์เกษตรนาย่าหนุ่มราชเทวี ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักสิบล่างปีหกหกของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลักสิบล่างนั้นมีเลขหนึ่งเข้าอยู่ทุกท่าน แล้วก็มีไปบนด้วยนะครับมีเลขศูนย์ หวยออกหกศูนย์ห้าหนึ่งหก งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาครับ เด่นหลักสิบล่างของอาจารย์ได้สี่ห้าหกทุกท่านสี่ห้าหกกันไปบนด้วยคุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์มีหลุดไปบนด้วยนะครับ ตามนี้ครับใบเต็มก็จะประมาณนี้แนวทางของหนุ่มราชเทวี ต่อมาครับแนวทางของแอดพฤหัสครับรูปแบบนี้ สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขเด่นสองตัวของอาจารย์ได้แปดกับเก้าทุกท่านแปดกับเก้า งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์อาจารย์บอกว่าเด่นสายแข็งทุกท่านได้เลขเด่นสามตัว สูตรของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่งครับเก้าศูนย์หนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเลขชุดของอาจารย์นะครับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นเข้า หกห้าศูนย์อยู่ทุกท่านมาเป็นตัวกลับใบนี้ผมลงให้อยู่นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่านสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวเลขของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยครับ ไปดึงชุดเด่นกันดูเนาะ อีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ ต่อมาครับเป็นแนวทางครบบน ของแอดบ่าวไทยย่อทุกท่านบ่าวไทยย่อ งวดที่ผ่านมาลงให้เป็นแนวทางงวดแรกนะครับจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมาครบบนอยู่ทุกท่านมีห้ามีหกแล้วก็มีศูนย์ งวดใหม่ของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปดนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด ตามนี้ครับแอดผู้บ่าวไทยย่อ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านแคปหน้าจอเอาเนาะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนมาตัวของน้าอ้วน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขหกนะครับเลขหกเข้าตำแหน่งหลักร้อย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ห้าเก้าสี่นะครับห้าเก้าสี่ทุกท่าน แนวทางของน้าอ้วน ถัดมาก็จะเป็นเลขชุดของอาจารย์นะครับงวดที่ผ่านมามีหนึ่งหกตรงนี้ เข้าติดต่อกันมาสามงวดแล้วทุกท่านรูปแบบนี้ งวดใหม่ก็คือใบบนฝั่งทางขวานะครับ จัดไปทุกท่าน ชุดเต็มของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางซ้าย ชุดสองตัวที่อาจารย์ติดดาวมาให้ก็จะมีสาม แปด สาม เจ็ด สี่ เก้าแล้วก็สี่ แปด สามตัวก็จะอยู่ด้านล่างครับ ส่วนใบฝั่งทางขวาเป็นข้อมูลชุดตัดเน้นๆชุดเน้นของอาจารย์ก็มีห้า สาม แปด สาม แปด ห้า สาม ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ทุกท่าน ตามนี้แนวทางคู่โต๊ดบนมาตัวแล้วก็ชุดเต็มชุดเน้นของน้าอ้วนครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นสอนอบนเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์ว่านนเรศวร งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้านะครับมีห้าเข้าตำแหน่งหลักหน่วยบน หวยออกหกศูนย์ห้า งวดใหม่คือใบนี้ทุกท่านสูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้านะครับ แนวทางเด่นสอนอบน สิบหกกคหกหก สูตรของอาจารย์ได้ ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสอนอบนเลขเด่นห้าตัวของหลวงปู่ชัย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าสองตัวทุกท่าน มีศูนย์กับห้านะครับ ศูนย์เข้าสิบห้าเข้าหน่วย งวดที่ผ่านมาก็มาสองตัวคุณผู้ชมแคปหน้าจอหาไล่เรียงดูได้นะครับ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรสอนบนของอาจารย์ได้ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า แนวทางสอนบนหลวงปู่ชัย ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ